ย้อนเวลากับลุงชาญ ปี 2523 หรือปี 1980 จอห์น เลนนอนถูกยิง กำเนิดสวนสยาม และเพลงเทพธิดาดอย นายกรัฐมนตรีของปี 2523 มีอยู่ด้วยกัน2ท่านนะครับ ท่านแรกคือพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมะนันทน์ และท่านที่2คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ เหตุการณ์สำคัญปี 2523 29 กุมภาพันธ์ พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมะนันทน์ลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี เนื่องจากไม่สามารถแก้ปัญหาวิกฤตการณ์น้ำมัน และผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา ไทยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการให้ความช่วยเหลือผู้อพยพ โดยในปี 2523 สูงถึง 20 ล้านบาทในปีเดียว 3 มีนาคม พลเอกเปรมติณสูลานนท์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยแรก โดยมติสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา 395 เสียง 23 เมษายน พลเอกเปรมติณสูลานนท์ลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 คำสั่งนี้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายจากท่าทีทหารสายแข็งที่ดำเนินมาตั้งแต่รัฐบาลฝ่ายขวาของนายธานินทร์ไกรวิเชียร มาสู่สายกลางมากขึ้น ซึ่งให้ความสำคัญกับมาตรการทางการเมืองเหนือการปฏิบัติทางการทหาร ซึ่งเป็นการใช้การเมืองนำการทหาร โดยเปิดโอกาสให้นักศึกษาและประชาชนที่เข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์สามารถกลับคืนสู่สังคมได้โดยไม่มีความผิด 27 เมษายน เครื่องบินเดินอากาศไทยเที่ยวบินที่ 231 ต้นทางจากขอนแก่นปลายทางกรุงเทพมหานคร ตกที่ระยะประมาณ 13 กิโลเมตร จากท่าอากาศยานกรุงเทพ บริเวณอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มีผู้เสียชีวิต 44 คน บาดเจ็บอีก 9 คน สาเหตุเกิดจากการสูญเสียการควบคุมเนื่องจากพายุฝนนะครับ 18 พฤษภาคม ภูเขาไฟเซนต์เฮเลนระเบิด ฆ่าชีวิตประชาชน 57 คน และทรัพย์สินเสียหายเป็นมูลค่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 1 มิถุนายน สถานีโทรทัศน์ CNN เผยแพร่สัญญาณเป็นครั้งแรก 4 พฤศจิกายน โรนัลด์ เรแกนจากพรรครีพับลิกันชนะจิมมี่ คาร์เตอร์จากพรรคเดโมแครต ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา 12 พฤศจิกายน สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 10 หรือสทท 10 นั่นเองนะครับ แพร่ภาพออกอากาศเป็นครั้งแรก และ 12 พฤศจิกายนเช่นเดียวกัน ได้มีการก่อตั้งอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง 16 พฤศจิกายน คลังแสงบางซื่อระเบิด คลังแสงโรงงานผลิตจรวดต่อสู้ในกรมสรรพาวุธทหารบก มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 38 คน และบาดเจ็บอีกกว่า 350 คน สาเหตุเกิดจากอุบัติเหตุในการซ่อมเครื่องยิงจรวด ซึ่งทำให้จรวดทั้งสิ้น 4,800 ลูกระเบิด 19 พฤศจิกายน สวนสยามเปิดให้บริการเป็นครั้งแรก โดยใช้ชื่อในขณะนั้นว่าสยามปาร์คซิตี้ และมีคำขวัญว่า โลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม 23 พฤศจิกายน เกิดเหตุปล้นตลาดลาดพร้าว หรือคดีโจรอาก้า มีคนร้ายจำนวน 3 คนปล้นทรัพย์เกียรติโอภาสพ่อค้าปลาในตลาดสดสะพาน2ด้วยอาวุธสงครามทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 คนและบาดเจ็บ 1 คน คนร้ายคือนายหลี นายสำราญ นายณรงค์ และยุทธพล ถูกศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2524 1 ธันวาคม มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รับนักศึกษารุ่นแรก เปิดสอน 3 สาขานั่นคือ สาขาศิลปศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ และสาขาวิทยาการจัดการ 8 ธันวาคม มาร์ก เดวิด แชปแมน ยิงจอห์น เลนนอน อดีตสมาชิกวง The Beatles เสียชีวิตนอกอพาร์ตเมนต์เดอะดาโกต้าในนครนิวยอร์ก แชปแมนยิงเลนนอน 5 ครั้ง กระสุนโดนเลนนอน 4 นัดที่กลางหลัง ต่อมาแชปแมนก็ยังคงอยู่ในที่เกิดเหตุ และอ่านนวนิยายเรื่อง The Catcher in the Rye ของ J.D. Salinger จนกระทั่งตำรวจมาถึงและจับกุมเขา แชปแมนกล่าวซ้ำๆว่านวนิยายดังกล่าวคือคำแถลงการของเขา คนดังที่เกิดปี 2523 โรนัลดินโญ่ สตีเวน เจอราร์ด วีนัส วิลเลียม ร็อบบี้ คีน เจสันยัง ต่ายอรไทย บีมกวีตันจรารักษ์ พรชิตาณสงขลา บอยพีชเมเกอร์ เชอรี่เข็มอักษรสิริสุขะ พิมมาดาบริรักษ์สุปกรณ์ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ วีรภาพสุภาพไพบูลย์ วรนุชพิลมภักดี ทักษะออนภักสุขเจริญ ทาทายัง สายเจริญปุระ โมเมนภัสสร คริสหอวัง คริสติน่าอากิเลล่า และเมธีลาบานูน เพลงฮิตปี 2523 เสียงครวญจากหนุ่มไทย เพลงประกอบภาพยนตร์อารีดัง เทพธิดาดอย โดยแพทย์หญิงพันธิวาสินรัตตานันท์นักร้องคนแรกของแกรมมี่
เกี่ยวกับไม้ใหญ่
ดาวพระศุกร์โดยประภาสีศรีคำภา
เป็นคืนเดือน
รักครั้งแรกจากวงชาตรี
บอกเธอ รักครั้งแรก
เขินอัลบั้มที่ 4 ของวงแกรนด์เอ็กซ์ รักไม่รู้ดับเป็นชื่ออัลบั้มแรกของวงดิอินโนเซ้นท์นะครับ
ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ
รู้อยู่แก่ใจ แฟลตและชลัดเฟื่องอารมณ์
แก่ใจ ซาบซึ้งเพียงไหน
นก Original Tree
น้อยเอ่ยสวยโสพิน
เมืองเหนือโดยจรัลมโนเพ็ชรจากภาพยนตร์เรื่องเสียงซึงที่สันทราย
ถิ่นเก่าเก่า
ใต้ร่มมะลุลีซาวด์แทร็กจากหนังเรื่องจุฬาตรีคูณ รักสิบล้อรอสิบโมงของวง Royal Sprite เสียแรงรักโดยวิสุทธิ์เจริญวราวงศ์
สลักจิต
Don't Fall in Love with a Dreamer Duet with Kim Carnes Kenny Rogers Crazy Train จากอัลบั้ม Witches of Oz อัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของนักร้องชาวอังกฤษออซซี่ ออสบอร์น The Zoo จากอัลบั้ม Animal Magnetism เป็นสตูดิโอชุดที่ 7 ของวงเฮฟวี่เมทัลเยอรมันที่ชื่อ Scorpion Another One Bites the Dust จากอัลบั้ม The Game เป็นสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 8 ของวง Queen Call Me จาก Blondie Black in Black เพลงในตำนานจากคณะ AC/DC Ace of Spades โดยคณะ Motorhead Cupid I Love You for a Long Time จาก The Spinner หนังดังปี 2523 อารีดัง นำแสดงโดยจตุพลภูอภิรมย์ วาสนาสิทธิเวช ชองซุนมี และไกลราชเกรียงไกล เทพธิดาดอยนำแสดงโดยนวรัตน์ยุคตนันท์ไกลสอนแสงอนันต์ เรื่องนี้เพลงก็ดังมากนะครับ กองข้าวน้อยข้าแม่นำแสดงโดยปิยะตระกูลราช วาสนาสิทธิเวชและปริศนาวงศิริ ภาพยนตร์เรื่องกากีนำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี ทูลหิรัญทรัพย์ และอัมพาภูสิทธิ์ อีพริ้งคนเริงเมืองนำแสดงโดยวิยดาอุมาริน พอเจตแก่นเพชร และนพพลโกมารชุน ภาพยนตร์เรื่องหลวงตา นำแสดงโดยล้อต๊อก จตุพลภูอภิรมย์และสุพรรษาเนื่องพิรม เสียงซึงที่สันทรายนำแสดงโดยนวรัตน์วัชรา สมบัติเมธานี สุพรรษาเนื่องพิรมและจรัญมโนเพชร ละอองดาวนำแสดงโดยพิสารอัครเสรณี นวรัตน์ยุคตนันท์และลินดาค้าทันเจริญ พรุ่งนี้ฉันจะรักคุณนำแสดงโดยจตุพลภูอภิรมย์ จารุณีสุขสวัสดิ์ อัมพาภูสิทธิ์และสมบัติเมธานี ผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมิน นำโดยล้อต๊อก นพพลดวงพรและสมจินธรรมทัศน์ ผีหัวขาดนำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี วาสนาสิทธิเวชและรุ่งนภากลมกล่อม ภาพยนตร์เรื่องบ้านทรายทอง ในปีนี้นำแสดงโดยจารุณีสุขสวัสดิ์ พอเจตกันเพชร ธาริกาธิดาทิต มยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวช บุญเพ็งหีบเหล็ก นำโดยสมบัติเมธานี ปริศนาชบาไพร ไพโรจน์ใจสิงห์ สลิตากระแสนิธิ ลักษณ์อภิชาติ และสุพรรณีจิตเที่ยง Friday the 13 หรือศุกร์ 13 ฝันหวาน เรื่องนี้เป็นภาคแรกที่สร้างตำนานความสยองให้กับค่าย และเป็นจุดเริ่มต้นของตัวละครเจสันวอฮี The Empire Strikes Back เป็นภาคที่ 2 ของภาพยนตร์ชุด Star Wars นะครับ ที่ได้รับคำชื่นชมอย่างสูง และมีฉากหักมุมที่โด่งดัง
I am your father.
ซูเปอร์แมนภาค 2 หนังภาคต่อที่นำแสดงโดยคริสโตเฟอร์ รีฟ American Gigolo เป็นภาพยนตร์แนวอาชญากรรมดราม่าที่นำแสดงโดยริชาร์ดเกียร์ ลอเรนซ์ ฮัตตัน และเพลงประกอบภาพยนตร์ที่โด่งดังจากเพลง Call Me โดยบรอนดี้ แค้นมือกระบี่ หนังจีนฮ่องกงนำแสดงโดยเจิ้งเส้าชิว และฉีเส้าเฉียน The Young Master หรือไอ้มังกรหมัดสิงโต หรือบางครั้งอาจจะเรียกว่าก้าวกระบี่เดียวดาย คือหนังเรื่องแรกที่เฉินหลงทำกับค่าย Golden Harvest นะครับ จอมโหดเส้าหลินถล่มบูตึงนำแสดงโดยลุฟง ล้อเหมิง เจียงเซิน Return to the 36 Chamber หรือยอดเซียนยอดมนุษย์ เป็นภาค 2 ของภาพยนตร์ชุดยอดมนุษย์ยุทธจักร นำแสดงโดยหลิวเจียหุย คาร่าหุย และเสี่ยวเหอ The Big Blow ไอ้มังกรถล่มปฐพี หนังยุคแรกๆของเฉินหลงนะครับ ที่ร่วมแสดงกับฮอลลีวูด ละครโทรทัศน์ปี 2523 ดาวพระศุกร์ คุณภาคแสดงโดยพลพลากร ดาวพระศุกร์แสดงโดยมนฤดียมาภัย มายารัศมีแสดงโดยทิติมาสังขพิทักษ์ เจ้าหญิงแตงอ่อนนำแสดงโดยชานนท์มณีฉาย วนิษฐาวัชโรบล และสุภชัยเทียนอนันต์ ข้าวนอกนา ทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา ณัฐการเศรษฐบุตร สอาสนจินดา จิรวดีอิสรางกูลณอยุธยา และชลิตเฟื่องอารมณ์ แก้วกลางดง ในปีนี้สร้างเป็นละครครั้งแรกนะครับ นำแสดงโดยมยุราธนบุตร อนุสรณ์เตชะปัญญา รองเขามูลคดี และเด็กหญิงลลิตาปัญโยภาส ภาพอาถรรพ์นำแสดงโดยวนิษฐาวัชโรบล เป็นอนงวดี พลพลากรแสดงเป็นเชษฐา และวริษาศิวา เป็นคุณประยง จำเลยรัก นำโดยวิทูลกรุณา ปนัดดาโกมารทัศน์และอัญชลีชัยสิริ ละครเรื่องน้ำพึ่งขม แสดงนำโดยนาถภูวนัย หทัยรัตน์อมตะวณิช อมราอัศวนนท์ สุพรรณบูรณพิมพ์ บางระจัน นำโดยนิรุตสิริจันยา ปนัดดาโกมารทัศน์และกิติดัสกร ละครเรื่องผู้ชนะสิบทิศ นำแสดงโดยนิรุตสิริจันยา นันทวันเมฆใหญ่ พิสารอัครเสรณี และกนกวรรณด่านอุดม วงการยานยนต์ปี 2523 เปิดตัว Yamaha Y80 Mate รถแม่บ้านยุค 80 ที่แรงทนดูแลง่าย ไม่ต้องผสมน้ำมันเอง Yamaha XJ650 Maxim รถทรงครุยเซอร์นะครับ ที่มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ Yamaha RZ Series รถสปอร์ตเครื่องยนต์ 2 จังหวะ Honda GL 1100 Goldwing รถทัวริงขนาดใหญ่ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง Kawasaki KZ 1000 Suzuki GS 1100 Suzuki Katana ซีรีส์รถสปอร์ตที่มีดีไซน์ล้ำสมัยในยุคนั้นนะครับ บทสรุปของปีนี้นะครับ นโยบายที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ก็คือคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 โดยเปิดโอกาสให้นักศึกษาและประชาชนที่เข้าไปร่วมกับคอมมิวนิสต์ได้กลับคืนสู่สังคม ประเทศไทยเราต้องเผชิญกับปัญหาผู้ลี้ภัยจากประเทศกัมพูชาจำนวนมากที่เข้ามาตามแนวชายแดน ทำให้รัฐบาลต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ลี้ภัยเหล่านี้ และในปีนี้ประเทศไทยมีประชากรประมาณ 44.27 ล้านคน ปีนี้เป็นปีเริ่มต้นของยุค 80 เลยนะครับ ใครทันบ้าง ยังมีอะไรที่ลุงชาญไม่ได้กล่าวถึง รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์บอกลุงด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ย้อนมาไกลเหมือนกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ